รีวิว Zowie XL สองเจ็ดสามหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz แท้ ถ้าพูดถึงหน้าจอสำหรับเล่นเกมแล้วนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นแบรนด์ Zowie อย่างแน่นอนค่ะ เพราะไม่ว่าเขานะคะจะออกมากี่รุ่นต่อกี่รุ่น Zowie ค่ะ ก็ยังโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการมองเห็นให้กับเหล่าเกมเมอร์ วันนี้นะคะคิมขอแนะนำ Zowie XL สองเจ็ดสามหนึ่ง นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นจอเล่นเกมที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆนะ เหมาะสำหรับ พี ซี eSport ค่ะ ทั้งในเรื่องของดีไซน์นะคะ ฟีเจอร์ต่างๆ ประสิทธิภาพแล้วก็ราคาด้วยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ขนาดหน้าจออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ ความสูงนะคะ ห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดสามเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้างนะคะ สี่ร้อยเก้าจุดสามเจ็ด มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็มาในโทนสีดำที่มีความดุดันเหมาะกับเป็น gaming มากๆเลยนะ นอกจากนี้นะคะ วัสดุของเขาเนี่ยจะทำจากพลาสติกค่ะ ที่ดูแลมีความแข็งแรงทนทาน ในส่วนด้านล่างของหน้าจอและฐานตั้งนะคะ ก็ออกแบบมาได้เหมาะสำหรับเกมเมอร์มากๆเลยค่ะ เพราะฐานตั้งของเขาจะมีขนาดเล็กนะคะ ทำให้มีพื้นที่ในการกวาดเมาส์ได้เยอะมากขึ้นค่ะ ตัวนี้ค่ะสามารถปรับได้ถึง สาม ทางด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการหันซ้ายขวาได้ข้างละ สี่สิบห้า องศา ตะแคงนะคะได้ตั้งแต่ลบห้าถึงยี่สิบ องศาค่ะ และสามารถปรับสูงต่ำได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ปุ่ม power หรือปุ่มการเชื่อมต่อหรือว่าตั้งค่าต่างๆจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ โดยจะแบ่งเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ตค่ะ Display Port หนึ่ง พอร์ตนะคะ ดี วี ไอ ค่ะ หนึ่ง พอร์ตค่ะ แล้วก็ Headphone Jack อีก หนึ่ง พอร์ตค่ะ ในส่วนของสเปคนะคะ เจ้า Zowie XL สองเจ็ดสามหนึ่ง ตัวนี้นะคะ การแสดงผลหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า Wide Screen นั่นเองค่ะ ตอบสนองไวด้วย Response Time เพียง หนึ่ง millisec เท่านั้นนะคะ Resolution ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Panel จะเป็นแบบ ที เอ็น ค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี DyAc Plus นะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบโดยทาง Zowie นั่นเองค่ะ เป็นการลดการสั่นไหวของภาพนะคะ เวลาที่เราเล่นเกมที่มีการเคลื่อนไหวไวๆ อย่างเช่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะคะ เวลาที่เพื่อนๆหันซ้ายขวาค่ะ ก็จะมองภาพได้อย่างชัดเจน ไม่เบลอและก็ไม่สั่นค่ะ และเขานะคะก็ยังมีฟังก์ชันลดแสงสีฟ้าหรือว่า Low Blue Light นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการถนอมสายตาค่ะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เมื่อยล้าสายตา และทำให้รู้สึกสบายตามากยิ่งขึ้นเมื่อใช้งาน แถมยังลดอันตรายที่จะเกิดกับดวงตาของเราในเวลาที่เราจำเป็นต้องใช้งานหน้าจอเป็นเวลานานๆ อย่างเช่นการเล่นเกมหรือการทำงานค่ะ ด้วยความที่เป็นจอสำหรับเล่นเกมนะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะมีค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz นะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครที่เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส ค่ะ ส่วนใครที่เล่นเกมแนว โมบาย อย่างพวก อาร์ โอ วี Dota ทู นะคะ ปกติเกมพวกนี้จะรันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz ใช่ไหม แต่เจ้าตัวนี้ค่ะรันได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ Hz ต้องบอกเลยค่ะว่าเกินพอมากๆเลย หรือจะไป stream อ่านแชทก็ได้นะคะ หรือแม้แต่จะไปต่อกับพวกคอนโซลนะคะ เพื่อเล่นเกมจอใหญ่ๆ ได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยค่ะ รวมไปถึงฟีเจอร์สำหรับเล่นเกมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Black Equalizer ค่ะ ที่จะช่วยปรับโทนดำนะคะ หรือสีมืดเนี่ยให้สว่างมากยิ่งขึ้น ทำให้เราค่ะเห็นศัตรูได้อย่างชัดเจน แล้วก็เก็บไอเทมได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมี Color Vibrant นะคะ ที่จะช่วยปรับระดับความอิ่มตัวของสีได้ถึง ยี่สิบ ระดับเลยนะคะ ทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ Zowie เอ็กซ์ แอล สองเจ็ดสามหนึ่ง ตัวนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้หน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะหรือว่าหน้าจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ด้วยประสิทธิภาพที่จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับเกมเมอร์สายจริงจังหรือว่านักกีฬา e-sport นั่นเองค่ะ ด้วยความที่เขามีโหมดนะคะ เพิ่มความแม่นยำในการมองเห็นมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราเล่นเกมนะคะ รวมไปถึงโหมดถนอมสายตาค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมได้อย่างยาวนานขึ้นที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่สนใจจอ Zowie เอ็กซ์ แอล สองเจ็ดสามหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ จากราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ ไอ บี สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีด้วยค่ะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ แล้วก็ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ